Gosta de fazer orgia, essa novinha que dá na volanda, gosta de fazer orgia. Sentando em cima da piroca, vinte e quatro horas por dia. Ela xerecada por cima da pica.
僕に一撃も与えていないじゃないか。
พี่มาแล้วหนู
相変わらずのアマチュア。
เจอคิวก่อนด้วย
รวมตัว รวมตัว
奴がこの勝をどこに着地させるのか
ฝากดู buff แดงให้ที
ดูทรงแล้วแม่งรูดแต่บอล
興味が湧いてきた。
วิ่งวิ่ง
早く行くぞ。
เฮ้ย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
他人に担がれなければ自分の存
เออตัวเดียว
そんな彼を僕は好きになれそうにない。
เฮ้ยไอ้นี่มันขี้ร้านนี่หว่าออกตีไวดอมาแล้วพี่ดอช่วยผมด้วยฮะ
First blood. Double kill.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
พี่ดอฮะพี่ดอพี่ดอมิน
今後は今までのように秘密裏にってわけにはいかなくなる。
Dragon and Slayer have appeared.
แล้วพี่ดอกูว้าไปบนด้วย
相変わらずのアマちゃんだな。
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
มึงเอาสุดนะเพื่อนเอาสุดนะ
他人に担がれなければ自分の存在意義すら理解。
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
そんな彼を僕は好きになれそうにない。
ไปไหนวะคิวก่อน
Dragon has been defeated.
เฮ้ย ฮันแน่ <laughs> อ่ะรู้ทันนะจ๊ะตัวเอง
奴がこの章をどこに着地させるのか
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
興味が湧いてきた。
เชี่ยเชี่ยเชี่ยจะดอกดอกหมด
クソ異星人。
ตาย
You have defeated an enemy.
หาดอกไม่เจอ ฮันแน่ตัวเองจ๋ารู้ทันนะจ๊ะ ต้องรอของนี่วะ
こいつらは人間のことを
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
それ以下の生き物だと思っている。
Slayer has been defeated.
知ってのことか。
An ally has been defeated.
クソ異星人。
หนีไปเลย
ถอย ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ไอ้นี่มันหวังเว้ยเอ้ย
Your tower has been destroyed. You have been defeated.
แม่งกูว่าแล้วมันเอากูแล้วเออไม่ได้คิวก่อนนะ
An ally has been defeated.
ระวังแนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
ชิบหายแล้วอ่ะ
super creep กำลังถูกส่งออกไป
黙ってついてこい。
Your tower has been destroyed.
กำลังไป
มันขึ้นไปบนแล้ว
しっかりしろ。
อ้ายน่ารำคาญเว้ยไม่น่าได้ Florentino เลย
刀の扱い。
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ฮะ
早く行くぞ。
You have defeated an enemy.
กูขอคืนแล้วกัน กลับคืนไปกลับคืนไปซะ
今後は今までのように秘密握ってわけにはいかないな。
เหมือนมาเลยวะกูว่าแล้ว
相変わらずのアマちゃんだな。
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
อืม
ช่วยดู
太陽に
อาญา
เนี่ยแล้วผมก็ต้องทำ
担がれなければ自分の存在意義すら理解できない。そんな彼は好きになる。
An enemy has been defeated.
อะไรนะเอ้า
ここがどこか
แล้วบนไปกดอะไรกันขนาดขนาดนั้นโอ้ย
知ってのこと。
An enemy has been defeated.
ผมก็บ้ากันเนาะ
Your tower has been destroyed. Your team has destroyed a tower.
จู้ กันเองนะพวกมึง
しっかりしろ。
กำลังไป
ขอทำการรันระบบเฉิดฉายแล้วนะ
今後は今までのように秘密裏にってわけにはいかなくなる。
หรือเปล่า
You have defeated an enemy.
แล้วกูดอกไม่โดน
You have been defeated.
โอ้โห ตัวเดียวใช่ปะไอ้ขี่หัวใช่ปะอันนี้ลงลงมาเพื่อให้ติลี่ยิงกระจาย
ป้อมเลน มังกรของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
ไม่ได้เลนล่างแล้วเหรอเพื่อน
相変わらずのアマちゃんだな。刀の扱いは僕の方が上だ。
โดน
苦戦するじ。
เฮ้ยมันแรงจังอะ
You have been defeated.
ขอโทษด้วย ระวัง Dark Slayer ให้ที
An enemy has been defeated.
เดี๋ยวนะตังผมก็นำ
Double.
ฟิกไปยังตีดีเนี่ย
buff ฟ้าเรายังไม่เกิด
ได้การเวทแล้ว สะท้อนอีกหน่อย แจ่มเลย
こいつらは人間のことを人並み、
รวมตัว
それ以下の生き物だと思っている。
ถอยระวัง Abyssal Dragon ให้ที
ตีอยู่เนี่ย
รวมตัว
ของตัวล่างนะ
ศัตรูกำลังโจมตี
An enemy has been defeated.
Abyssal Dragon
奴がこの章をどこに着地させ
เอาเดี๋ยวมึงตีไปดิกูไม่ช่วยเพื่อนนะเอาดิ
Enemy onslaught.
興味がない。
สวย
Shut down.
ฟิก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 
Holy Dragon has been defeated.
こ こがどこか知ってのことか。早く行くぞ。
สวย นั่นละนะ อืม ใส่หมดอะ
ถอย
แม่งเอ้ย
今後は今までのように秘密裏にってわけにはいかなくなる。
เฮ้ยดอ
ช่วยดู เอเลนดอร์
相変わらずのアマちゃんだな。
ระวังพุ่มไม้ด้วย
An enemy has been defeated.
刀の扱いは僕の方が上だ。
เฮ้ยโดนจับแล้วหมดแล้วเอาดิ
You have been defeated.
อยากได้ปะเหอะสวย
Dark Slayer has been defeated.
こ こがどこか知ってのことか。
Ultimate.
แรงอยู่นะ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
担がれなければ自分の存在意義すら理解できない。
คาฟินี่นะ
そんな彼ら
คาฟินี่กับไลล่าตัวเดียวกันปะเนี่ย
ระวังพุ่มไม้ด้วย
好きになれそうにない。こいつらは人間のことを
พี่ขอทำการเปิดโยกระบบบนบน
人から見た猿、それ以下の生き物だと思ってる。
โยกบนดีฮะ
今後は今までのように秘密裏にってわけにはいかなくなる。
Holy Dragon has been defeated.
知ってのことか。
An enemy has been defeated.
เคลียร์ creep เลน Dark ที
แม่งเอ้ย คิวกดแม่งก็ไล่ชิบหายไปบอลเลย
ระวังป้อมในของเรา
An ally has been defeated.
ถูก โจมตี
An enemy has been defeated.
อืมชวิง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 
相変わらずのアマちゃんだな。
ป้อมในของเราถูกโจมตี
Your team has destroyed a tower.
ขาดอะไรวะ กระท่อนตายเกิด
奴がこの章をどこに着地させるのか、興味が湧いてきた。
โหเก่งเหลือเกินแต่
โจมตีป้อมศัตรูเลย
早く行くぞ。
ถอย
こいつらは人間のことを人から見た猿、それ以下の生き物だと思っている。
เฮ้ยเฮ้ย
Nice assist.
โจมตี
Ultimate.
刀
Double kill.
僕の方が上だ。
มึงหายมึงหายไปเลย
Slayer has appeared.
มึงหายไปเลยเพื่อน
Triple kill.
Nice assisting.
他人に担がれなければ
เคลียร์ creep เลน Dark ที
自分の存在意義さえ理解できない。そんな彼ら、くたばれ。
Shut down.
แม่งเอ้ย
Dominating.
Has been defeated.
นอนยังไง
知ってのことか。
เอเดดอเพื่อน
しっかりしろ。
นะผมก็ต้องดันเลนใช่ไหม
Your team has destroyed a tower.
สวยดันไปเลยนะ
相変わらずのアマちゃんだな。
Legendary!
อีไลล่าตายอยู่
死ぬ気か。
Double kill.
เฮ้ยดอยตายพอนะเพื่อนอ้าวเฮ้ยสวยดอ
Triple kill.
今後は今までのように
หมดแล้วปะ
秘密に。
Your team has destroyed a tower.
ดันดีหนู
こいつらは人間のことを
ถอย
人から見た猿、それ以下の生き物だ。
ถอย Dark Slayer ยังไม่เกิด
刀の扱いは
โอ้ แม่ง
僕の方が上だ。
เฮ้ย
Your team has destroyed a tower.
ไปละ ไปละ
An ally has been defeated.
แล้วมันจะตายก็ไม่ตา
Your team has destroyed a tower.
ย
Your team has destroyed a tower.
โอ้ละเนาะ เฮ้ยดอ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 
Legendary! Shut down!
ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว
単に威嚇だろう。
Enemy double kill!
บอกให้ถอยแต่มึงไปบวก
自分の存在意義すら理解できない。
เยี่ยมจริงจริง
そんな彼ら、
<laughs> เยี่ยมจริงจริง
僕は好きになれそうにない。
โอ้ย
くたばれ。
An enemy has been defeated!
เฮ้ยเห็นอะไรแบบ
相変わらずのアマちゃんだな。
ๆเยี่ยมจริงจริง รอรอกัน
しっかりしろ。
ตรงนี้เราเก็บโกยตังก่อนสองพันถึงไหมนะ โอ้ โอ้จอสมันเยอะมากครับจอส
奴がこの章をどこに着地させるのか興味が湧いてきた。死ぬ気か。
วาย เยอะจังวะสามตัว
ระวังพุ่มไม้ด้วย
เยอะมาก
こいつらは人間のことを人から見た猿、それ以下の生き物だと思っている。
บนสองกลางสาม
ฉันขอบัฟนะ ขอบคุณ
しっかりしろ。今度は今までのように秘密裏にってわけにはいかない。
อ่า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  ได้ได้ได้ ตายเกิดเหรอวะเอาไม่ใช่ตายเกิด เขียวนี่หว่า
Dark Slayer ยังไม่เกิด
刀の扱いは
ถอย
อุ้ยว้า
僕としたことだ。
ไม่เอาแล้วกู อุ้ยชิบหายละ จบแล้วมั้ง
早く行くぞ。
มันจบละ
威勢の割に僕に一撃も与えていない。
ไอ้ดอกโหด
威勢の割に僕に一撃も与えていないじゃない。
ชิงชิงชิง
Tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me, tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me, tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me, tell me what you want, what you need.